สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับสาวติ๋มสีมื้อนี้ มีเมนูการกินปลาดิบค่ะพี่น้อง ปลาดิบสไตล์ไทยปะทะสไตล์ญี่ปุ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สไตล์ไทยก็สิเป็นแซลมอนค่ะ แซลมอน แซลมอนยำน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาแดกบ้านเฮาเนาะหมักไว้ประมาณ สองชั่วโมงพี่น้อง สไตล์ญี่ปุ่นก็สิเป็น แซลมอนคือกันค่ะ เป็นซาซิมิเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ซาซิมิ อันนี้ก็จะเป็น ปลาหมึกค่ะ อันนี้ จักปลาหยังบ่ฮู้ค่ะพี่น้อง เพิ่นมาเฮ็ดให้กินก็กินเนาะพี่น้องเนาะ แต่อันนี้สาวสีคิดว่าเป็นมากุโร่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็น โอ้ย หัวไชเท้าหั่นฝอยญี่ปุ่นถูกน้ำปลาร้าพี่ไทย ย้อมสีไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้สิเป็นหัวไชเท้าหั่นฝอยเนาะค่ะเนาะ ติ๋มสีเห็นเทื่อแรกนึกแต่ว่าเส้นหมี่ค่ะพี่น้อง งามเหลือเกินค่ะ มาค่ะพี่น้องลงมือเลยค่ะ ญี่ปุ่นก็สิกินกับวาซาบิเนาะค่ะเนาะ วาซาบิกับโชยุค่ะ พิสูจน์กันค่ะ อันใดสิจวดค่ะพี่น้อง มาค่ะ กินนำกัน เอาปลาหมึกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม ปลาหมึก เพิ่นก็สิ ตอนบ่ใหญ่ดอกค่ะนี่ปลาหมึก อืม วาซาบิขึ้นหัวสิ อ้ายพี่น้อง อ้ายกินยามใดจวดยามนั้น จวดอีหลีค่ะ หัวไชเท้านัวปลาแดกพี่น้อง ไทยไหลใส่ญี่ปุ่น มากุโระค่ะ ตัวใหญ่นี่เด้อพี่น้อง ตัวใหญ่กว่าคนอีก เนื้อหวานค่ะ อันนี้ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จักปลาหยังเอาโลด เพิ่นกินได้ เราต้องกินได้ มาค่ะ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง สดค่ะ มันจะมีกลิ่นคาวนิดๆ นิดเดียวค่ะ นิดเดียวพอรู้แต่ว่าเป็นปลาค่ะพี่น้อง วาซาบิพี่น้อง มาจัดการไทยค่ะไทยพี่น้อง แซ่บค่ะ ไทยกับแซ่บพี่น้อง ญี่ปุ่นกับโออิชิ แตงกวาก็หวานดีขนาดพี่น้อง มาสู่กับวาซาบิอีกยกนึงค่ะ อืม แซ่บคือกันพี่น้อง สไตล์ไผสไตล์มันเนาะ ญี่ปุ่นก็แซ่บ ญี่ปุ่นก็โออิชิ ไทยก็อร่อย ถ้ามีน้ำปลาร้าจะต้องบอกว่าแซ่บค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ อืมสดน้ำปลาร้าพี่น้อง บ่อยากพากเลย แซ่บคัก เอาแกะบ่ออกก็ใส่มันคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง แซลมอนปลาร้า ตอนสาวสีซื้อมาเด้อพี่น้องมันก็สิสีงามๆแนวนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าสาวสีหมักปลาร้าไว้ค่ะ สีมันก็เลยเป็นปลาร้าค่ะพี่น้อง สาหร่ายแดงพี่น้อง เพิ่นใส่มาให้จัง รู้สึกว่า มากุโระนี่พี่น้อง สิสิไวกับวาซาบิค่ะ เพราะว่าสาวสีกินยามใด บ่ว่าคำแรกหรือว่าคำใดก็ ขึ้นหัวตลอดค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งคำนี้อีกคำหนึ่งค่ะ อืม ขึ้นอยู่ค่ะพี่น้อง จี๊ดเลยค่ะ อืมสดเอาพี่น้อง มันจะได้น้ำปลาร้านำค่ะ ปฏิว่าสาวสีสดยัง สีสดน้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้ามันมาโหงอยู่นี่ เอาเหลืออีกตอนหนึ่งพี่น้อง อืม ลืมเว้าสู่พี่น้องฟัง อันนี้ใบเหมียงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นว่าใบ อยู่นี่เขาเจ้าสิเอิ้นว่าใบโอบะค่ะ สาวสีสิมาใส่อ่อมค่ะ อ่อมปลาดุก อ่อมกบ ใส่แทนผักกะแยงค่ะพี่น้อง หอมคือผักกะแยงบ้านเฮาจั่งใดจั่งซั้นเลยค่ะพี่น้อง ใส่อ่อมกบนี่ สุดยอดค่ะพี่น้อง หาผักกะแยงบ่ได้ก็ใบนี้ล่ะค่ะ อีกคำหนึ่งพี่น้อง สำหรับคาบนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมสาวติ๋มสีกินมื้อนี้ สุดท้ายนี่ก็ฝากช่องนำเด้อค่ะพี่น้อง ช่องกินไรดี by Tim Sri ค่ะ พ้อกันมื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ